มาต่อที่ข้อ 3 ข้อ 4 กันเลยนะครับ ที่ CEO TikTok มาบอกเองนะครับ วิธีการทำช่องที่ถูกต้องนะครับ ข้อที่ 3 ครับคือการใช้แฮชแท็กให้ถูกต้องนะครับ การใช้แฮชแท็กที่ถูกต้องคือการที่จะทำให้คนเจอคลิปของเรานะครับ บางคนทำคลิปดีมากๆ แต่ไม่ได้ใส่แฮชแท็กเลยหรือใส่แฮชแท็กที่ไม่ตรงหมวดหมู่ ไม่ถูกต้องโอกาสในการมองเห็นก็จะน้อยหรือบางทีคลิปนั้นก็จะไม่ถูกการมองเห็นเลย แล้วการใส่แฮชแท็กที่ถูกต้องคืออะไร ก็คือคลิปเราเกี่ยวข้องกับหมวดหมู่ไหนหรือเรื่องไหนเราต้องใส่ไปนะครับ เช่นในเราเรื่องทำเรื่องของการรีวิวสินค้า เป็นรีวิวสินค้า beauty รีวิวสินค้าเครื่องครัวหรือรีวิวสินค้าอะไรเราก็ต้องใส่แฮชแท็กนั้น แล้วแฮชแท็กนั้นเวลาเรากดเข้าไปแล้ว เราจะสามารถดูได้เลยครับว่าแฮชแท็กแต่ละอันนั้นมีคนดูหรือคนวิวที่ผ่านมา เยอะขนาดไหนหรือได้ความนิยมขนาดไหนเราควรเลือกอันนั้นนะครับ แต่ควร relate และเกี่ยวโยงกันครับ มาอีกอันนึงนะครับในเรื่องของการเชื่อมโยงนะครับ การใส่แฮชแท็กที่ถูกต้องที่มันตรงกับคลิปแล้ว อีกอันนึงคือแฮชแท็กที่เชื่อมโยงกับข่าวประจำวัน ข่าวในกระแส หรือข่าวเด่นที่อยู่ในช่วงเวลานั้นๆ อันนี้สำคัญมากเช่นกันครับ ถ้าใครทำคอนเทนต์แล้วสามารถเชื่อมโยงหรือมีความสัมพันธ์กันกับข่าวที่กำลังฮอตอยู่ อันนี้แฮชแท็กช่วยได้มากๆเลยนะครับสุดท้ายข้อ 4 ครับก็ฟังแล้วตลกนิดนึงนะครับเขาก็จะบอกว่า จงดื้อที่จะทำต่อแต่อย่าดื้อที่จะทำแบบเดิมๆนะครับ แบบเดิมๆถ้ามันไม่ work ก็คือไม่ work เราต้องค่อยๆ ปรับไปเรื่อยๆครับ แต่จงดื้อที่จะไม่หยุดดื้อที่จะทำต่อครับ keep going ครับ อันนี้ครับ แล้วทุกคนจะประสบความสำเร็จกับ TikTok ครับ ขออวยพรครับ บ๊ายบายครับ BEAU SUPERDEAL ครับ